เราเผยพระวจนะได้แต่นั่นเหมือนสตังค์บาทเดียวนั่นแหละ นั่นทำให้เราเป็นผู้เผยพระวจนะไหม ไม่ เราไม่ใช่ ถ้าพระเจ้าไม่ได้เจิมให้เป็นด้านนั้นแต่ที่แน่ๆถึงแม้เราไม่ใช่เป็นผู้เผยพระวจนะเราเป็น กษัตริย์และปุโรหิตหน้าที่ของกษัตริย์คือปกครองประเทศในพันธสัญญาใหม่หน้าที่ของกษัตริย์คือปกครองชีวิตของตนเองปกครองเหนือวิญญาณชั่วทั้งหมดเอเมน ดังนั้นผมอยากจะขอพูดถึงปุโรหิตบ้าง ในพันธสัญญาเดิมปุโรหิตทำหน้าที่สามประการดังที่กล่าวมาแล้วเราจะไปดูหน้าที่ทั้งสามประการนั้นที่พระเจ้ามอบให้กับพวกเราด้วยรู้ไหมว่าคำสั่งในจดหมายทั้งหลายสั่งกับพวกเราดุจเราเป็นปุโรหิตอยู่แล้ว รู้ไหม โรมบทที่สิบสองข้อที่หนึ่ง หน้าที่แรกของปุโรหิตคืออะไรครับถวายเครื่องบูชาในพันธสัญญาเดิมทุกๆปีคุณจะต้องนำเอาสัตว์ ไปให้กับปุโรหิต คุณไม่สามารถถวายสัตวบูชาที่บ้านคุณเองได้ คุณต้องนำไปที่เยรูซาเล็ม นะถ้าคุณเป็นคนอิสราเอล ประชาชนไม่ได้รับคำสั่งให้ถวายสัตวบูชาเว้นแต่ปุโรหิตเท่านั้น และเพราะคุณเป็นปุโรหิตในพันธสัญญาใหม่พระเจ้าจึงสั่งคุณแล้ว ให้ถวายเครื่องบูชา โรมบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งบอกว่า พี่น้องทั้งหลายที่หมายถึงใครครับ คริสเตียนทุกคน ด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวาย ตัว เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่านทั้งหลายพี่น้องเห็นคำว่าตัวไหม ในภาษากรีกคำว่าตัวคือคำว่าร่างกาย พระเจ้าให้เราถวายร่างกายของเราเป็นเครื่องบูชาที่บริสุทธิ์เป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้า คำสั่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในพันธสัญญาเดิม คำสั่งให้ถวายสัตวบูชาสั่งเจาะจงกับปุโรหิตเท่านั้น ดังนั้นในโรมบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งพิสูจน์แล้วว่าพวกเราทุกคนเป็น ปุโรหิต น้องครับเราไม่ต้องเอาเป็ดเอาไก่ ไป เชือดหลังบ้านเอเมน เรานำเอาร่างกายของเราเนี่ยแหละ ร่างกายเรานะผมจะบอกให้คุณเป็นคริสเตียนกี่ปีมาแล้วก็ตามมันยังมี ตัณหาของเนื้อหนังตัณหาของตาอยู่ ในร่างกายของคุณมันไม่ได้ต่างไปเลยจากก่อนที่คุณจะรับความรอด เชื่อไหม ร่างกายของคุณเนี่ยมันมีความสามารถตามกาลเทียทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไหว้รูปเคารพเรื่องของการล่วงประเวณีเรื่องของอะไรทั้งหมดทั้งหมดนี้คือกิจการของเนื้อหนัง เมื่อคุณมาเป็นคริสเตียนแล้วถ้าคุณไม่ระมัดระวังให้ดี ความปรารถนาเดิมๆมันยังอยู่ เห็นไหม แต่ถ้าคุณเติบโตในฝ่ายวิญญาณคุณเรียนรู้ที่จะปกครองชีวิตดุจกษัตริย์คุณเรียนรู้ที่จะถวายร่างกายคุณเป็นเครื่องบูชาอยู่เสมอคุณทำตามข้อสองคือเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของคุณสมัยด้วยพระวจนะของพระเจ้าคุณจะสามารถปราบเนื้อหนังของคุณได้ แม้กระทั่งเปาโลยังกล่าวเอาไว้นะครับว่าข้าพเจ้าทุบตีร่างกายของข้าพเจ้าเพื่อให้มันเชื่อฟัง คำว่าทุบตีในที่นี้คุณไม่ต้องไปคิดหรอกเปาโลเดินไปไหนแล้วเอาแส้เฆี่ยนตัวเอง คำว่าทุบตีหมายถึงบังคับให้ตกเป็นทาส คุณต้องให้กายของคุณเป็นทาสคุณไม่ใช่คุณเป็นทาสของร่างกาย ถามตัวเองทุกวันว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่คุณกำลังทำเพราะตกเป็นทาสของร่างกายหรือเปล่า ถ้าคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันเป็นการติดแล้วเหมือนติดบุหรี่เลยมันมีแต่ทำร้ายคุณเองคุณจะต้องจำกำจัดมัน คุณจะต้องบังคับมัน คุณจะต้องบอกว่าไม่ บอกได้ไหมไม่ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มอ้วนแล้ว แต่ร่างกายชอบมากเลยนะไขมันเนี่ย นะเนื้อย่างติดมัน เราจะต้องสั่งลิ้นเราว่าไม่ เห็นไหม
วิธีการครับ สองสาม
เราต้องเรียนรู้ที่จะบังคับเนื้อหนังของเรา นะ เราจะเห็นได้นะครับจากโรมบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งคุณจะไม่พบเรื่องแบบนี้ในพันธสัญญาเดิม แต่คุณจะพบว่านี่คือคำสั่งสำหรับคริสเตียนทุกคนเพราะว่าเราเป็นปุโรหิตมีหน้าที่ในถวายการถวายเครื่องบูชาแล้วเอเมน
เอเมน
เราไปดูต่อในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่ห้าด้วยกันนะครับ
หนึ่งเปโตร
หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่ห้า เอาล่ะผมขอข้ามเรื่องการอธิษฐานเพื่อผู้ผู้ผู้อื่นไปนะเนื่องจากพระคัมภีร์มีกล่าวไว้เยอะมากท่านทั้งหลายจงอธิษฐานเผื่อกันและกันคุณจะไม่พบข้อความแบบนี้ในพันธสัญญาเดิมนะ ท่านทั้งหลายจงอธิษฐานฝ่ายวิญญาณท่านทั้งหลายจงอธิษฐานด้วยใจท่านทั้งหลายจงอธิษฐานสม่ำเสมอ ทำไมพระเมื่อคุณอ่านพันธสัญญาเดิมคุณจะพบเหมือนกับว่ามีบางคนเท่านั้นที่อธิษฐาน ดูเหมือนว่ามีบางคนที่อธิษฐานอยู่อย่างสม่ำเสมอผู้เผยพระวจนะ ปุโรหิต กษัตริย์ แต่เมื่อเรามาอ่านในพันธสัญญาใหม่ ดูเหมือนว่าพระเจ้าสั่งพวกเราทุกคนให้ทำอย่างกับปุโรหิตคืออธิษฐานเพื่อประชาชน พระคัมภีร์บอกว่าให้เราอธิษฐานเผื่อคนทั้งปวง นั่นหมายความว่าไงครับ ถ้าเราไม่ใช่ปุโรหิตพระองค์จะไม่สั่งแบบนั้นเลยเอเมน แล้วเราจะผ่านเรื่องนั้นไปไปดูเรื่องของการ การประกาศพระบารมี นะ หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่ห้าและท่านทั้งหลายก็เสมือนศิลาที่มีชีวิต ที่กำลังก่อขึ้นเป็นพระนิเวศฝ่ายพระวิญญาณเป็นปุโรหิตบริสุทธิ์ บอกคนข้างๆคุณคือปุโรหิตบริสุทธิ์
โอโร
เพื่อถวายสักการะบูชาฝ่ายวิญญาณเห็นไหมครับนี่กำลังเขียนหาใครบางคนหรือเปล่าที่เขียนหาทุกคนทุกคนเป็นปุโรหิตบริสุทธิ์มีหน้าที่ในการถวายสักการะบูชาคำว่าสักการะบูชาคือเครื่องบูชา ฝ่ายวิญญาณที่ชอบพระทัยของพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์น่าแปลกนะครับในโรมบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งใครเป็นคนเขียน โรมบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งเปาโลเป็นคนเขียนหนึ่งเปโตรทายสิครับใครเขียน หนึ่งเปโตรใครเขียน ไม่ต้องแย่งกันตอบ
เจ็ด
เปโตรเขียน เปาโลบอกว่าอะไร ถวายกายเป็นเครื่องบูชาบริสุทธิ์เป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าเปโตรอีกคนเลยนะครับคนละสำนักกันเลยนะ เปโตรเขียนว่าไง ท่านเป็นปุโรหิตถูกไหมพวกท่านทั้งหลายเป็นปุโรหิตถวายเครื่องบูชาเหมือนกันเป็นที่ชอบพระทัยเหมือนกัน เห็นไหมครับพระวจนะของพระเจ้าไม่ว่าจะเขียนผ่านทางใครก็ตามล้วนได้รับการเจิมการดลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ดังนั้นพระเจ้าสามารถพูดเรื่องราวแบบเดียวกันได้ เอเมน
อืม
ดังนั้นคุณคือปุโรหิตมีหน้าที่ถวายสักการะบูชาฝ่ายวิญญาณที่ชอบพระทัยของพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์ข้อที่เก้าครับ ท่านทั้งหลายเป็นชาติที่พระองค์ทรงเลือกไว้แล้วเป็นพวกปุโรหิตหลวงทุกคนพูดคุณคือปุโรหิตหลวง
เราคือปุโรหิตหลวง
เป็นประชาชาติบริสุทธิ์เป็นชนชาติของพระเจ้าโดยเฉพาะเพื่อเอาละคุณได้รับการเจิมให้เป็นปุโรหิตเพื่ออะไรเพื่อให้ท่านทั้งหลายประกาศพระบารมีของพระองค์ผู้ที่ทรงเรียกท่านทั้งหลายออกจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ พระเจ้าเรียกให้คุณประกาศพระบารมี พระเยซูคริสต์ ได้มอบฐานะนี้ให้กับพี่น้องคริสเตียนทุกคนในพันธสัญญาเดิมถ้าคุณไปอ่านคุณจะไม่พบนะ คนอิสราเอลเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปประเทศอื่นแล้วนำคนรับเชื่อพระเจ้ามีไหม ไม่มี ใครครับที่ประกาศพระบารมีของพระเจ้าปุโรหิต แต่เพราะพระเยซูได้ทำให้พวกเราเป็นปุโรหิตนี้เอง ดังนั้นถ้าเราไปอ่านดูเราจะพบว่าเมื่อพระองค์จะเสด็จกลับไปพระองค์บอกเหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลาย จงออกไป ประกาศข่าวประเสริฐ ในสายพระเนตรของพระองค์คุณคือปุโรหิต เอเมน พี่น้องครับดังนั้นในเวลานี้เราได้รับการเจิมแล้ว เป็นการเจิมของกษัตริย์ ที่จะปกครองชีวิตนี้ และเป็นการเจิมที่จะเป็นปุโรหิต ที่จะถวายเครื่องบูชา ที่จะทำอะไร อธิษฐานเพื่อคนอื่น และทำอะไร แย่งกันตอบใหญ่เลย นะ และทำอะไรอีก ปุโรหิตทำอะไรครับ สุดท้ายแล้ว ประกาศพระบารมีถูกไหม รู้ไหมว่าพระคัมภีร์ได้กล่าวถึงเรื่องการ การเจิมเกี่ยวพันกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมานั่นคือการเจิม รู้ไหมว่าเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ภายในเราแล้ว พระเจ้าต้องการเทการเจิมลงมายังพวกเราอย่างสม่ำเสมอ และเมื่อเราได้รับการเจิมเราจะประกอบด้วยพระวิญญาณ กิจ